สวัสดีครับ ผมเอก DoCycling ครับ วันนี้พามาพบกับspecializedbrain นะครับ ผลิตโดย Rockshox นะครับ ที่ไว้ใช้กับพวกรถของ Specialized ที่เป็นตระกูล Auto Lock นะครับ จริงรุ่นนี้พัฒนามาจาก Fox Float X เมื่อนานมาแล้วนะครับ ที่ มันจะไม่ยุบเมื่อ ขี่ปกติจะยุบก็ต่อเมื่อมีแรงกระแทกจากด้านใต้สมมตินี่เป็นโช้คใช่ไหมฮะถ้าเราขี่น้ำหนักกดจากด้านบน มันจะไม่ยุบนะครับ แต่ถ้าเกิดตบลงจากด้านล่างปุ๊บมันจะยุบ นะครับ เพราะว่า ลองฟังให้ดีนะครับในอันนี้คือระบบ brain นะครับ ที่เป็น damper นะครับ ได้ยินไหมฮะมีลูกตุ้มอยู่ในภายใน นะฮะ เมื่อมีตบจากด้านล่าง ลูกตุ้มก็ จะเปิดขึ้นนี่นะครับ นะฮะพอเปิดขึ้นปุ๊บมันก็จะยุบได้ แต่ตอนนี้นะครับจะเปิดไม่เปิดยุบหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเสียแล้วนะครับ brain รุ่นนี้ จะต้องมีการตั้งลูกสูบเหล็กภายในกับ IFP นะครับ ให้มีแรงดัน แล้วก็ยิงแก๊สจากด้านล่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะรื้อทำกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมา detail ต่อนะครับ ในห้องลม ห้องลมก็คือก้านตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้างบน เป็นฝา top cap อย่างนี้นะครับ ถ้าเราแยกส่วนออกมาดีๆปุ๊บ มันจะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือลูกสูบกลาง นะฮะ ขยับให้ดูใกล้ๆนิดนึงครับ สูบลมเข้ามาอยู่ห้องนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ จะมีร่องระบายด้านข้าง เวลาขี่แรงๆนะครับ แก๊สก็จะไหลลงมา เก็บไว้อยู่ข้างในห้องนี้นะครับ ช่วยหน่วง ไม่ให้มันยุบสุดอย่างนี้นะครับ เพื่อการกระแทกโป้งๆนะครับ หรือบางรุ่นก็จะใช้เป็นสปริงนะครับหมายถึงว่าถ้าเป็นโช้คธรรมดานะครับ แต่ของ Brain จะใช้เป็น dual chamber นะครับ แล้วก็มีที่ระบายได้นะครับ ดูตรงก้นมีวาล์วนะฮะให้ปลดระบายออกได้ อย่างเงี้ยดีครับ คนทำงานง่ายแล้วก็ set up ได้ดีด้วยนะครับ ที่กระบอกเขาจะมีบอกมาว่าเราต้อง set up ยังไงนะครับ บนล่างนะครับ ห้องบนห้องล่างนะครับ dual air นะฮะ อันนี้ก็คือ หลักการไอเดียของ dual chamber ในโช้คปัจจุบันนี้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ที่มันแย่ก็คือรุ่นปัจจุบันนี้ไม่มีวาล์วออกทางนี้นะครับ พอเข้ามาติดในห้องนี้แล้วปุ๊บออกไม่ได้นะครับ ก็คือต้องเปิดท่อนล่างนี้ออกมาเป็นอีกท่อนหนึ่งเพื่อให้แก๊สจากห้องนี้วิ่งไหล ย้อนออกมาได้ นะครับ อันนี้ก็เป็น lower leg นะครับ ที่เราลื้อออกมาแล้วนะครับ wiper กับโฟมดูนะครับ น้ำมันคนละสีผมก็ยังงงๆว่าทำไมเป็นอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันจาก damper ตัวนี้ไหลออกมา ปะปนนะครับ ส่วน stanchion นะครับ อันนี้ CSU นะครับ Crown เดี๋ยวนะ CSU Cloud Station แล้วก็ steering tube นะฮะเป็นรอยนะครับไม่ได้เป็นรอยเยอะก็คือเป็น โดนน้ำมันกัดนะครับ maintenance ช้าไปแต่ว่าลูบแล้วไม่มีความรู้สึกนี่คือล้างแล้วนะครับล้างด้วยแอลกอฮอล์95นะครับภายนอกภายใน ล้างหมดแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่ยังดีครับลูบไม่เป็นรอยผมจะไม่ขัดพวกนี้ครับเพราะถ้าขัดแล้วก็จะมีปัญหากับ ตัว surface ถ้าไม่จำเป็นจริงผมจะไม่ขัดเลย นะฮะเพราะว่านอกจาก surface ตรงนี้แล้วจะมีปัญหากับ bushing ใน lower leg bushing คืออะไรมาดูกันครับ เห็นขาวๆไหมครับนี่คือ bushing นะครับ แล้วก็ข้างในมีชิ้นหนึ่งถ้าเราส่องดูดีๆ เห็นไหมฮะมีชิ้นหนึ่งบนล่างนะครับ bushing ของจักรยาน มันจะไม่เหมือนพวกมอเตอร์ไซค์ครับถ้าคนเคยทำมอเตอร์ไซค์มาโอ้ยไม่เห็นเป็นอะไรเลย จักรยานไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์มีน้ำหนักครับถึงคุณจะฟิตให้ตายยังไงก็ไม่มีผลเพราะน้ำหนักมอเตอร์ไซค์มันกดลงไปมันก็แหกมาครับ นะฮะน้ำหนักมอเตอร์ไซค์มันเป็นร้อยกิโลแต่ว่าจักรยานเนี่ยมันไม่ถึง น้ำหนักคน มันสู้มอเตอร์ไซค์รวมคนไม่ได้นะครับ ถ้าจะ bushing เนี้ยมีปัญหาแล้วเราเปลี่ยนเนี่ย ถ้าเกิด bushing ที่เราได้มาใหม่หรือเสื้อเรามีปัญหา นะครับใส่เข้าไปปุ๊บมันติดนะครับ เวลาเรากด stanchion ลงไปในนี้แล้วนะมันจะติดครับพอติดเสร็จปุ๊บมันจะไม่ยุบพอน้ำหนักเราสู้ ความฝืดไม่ได้นะครับเราต้องใช้ตัวขยายเฉพาะนะครับที่โรงงานก็จะมีไซส์เป็นไมครอนนะครับขยายทีละ 3-4 ไมครอนนะครับ อาจารย์ผมเคยยืมของมาซอกจี้มาให้ลองนะครับซึ่ง จริงๆเมื่อ 2-3 วันก่อนนี้ผมก็ได้รับโทรศัพท์จากรุ่นพี่คนหนึ่งว่า เจอ lower leg เนี่ย ของโอลินติดเหมือนกันนะครับไซส์38ผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะติดต่ออาจารย์ขอยืมไอ้เจ้า ตัวระเบิด bushing นี้นะครับเหมือนแกบอกว่าเหมือนล้มมาแล้วอาจจะเคาะโดนตรงนั้นแต่แกบอกไม่เห็นรอยนะครับใช่ครับ bushing นิดเดียว ถ้าเคาะเข้าตรงจุดมันนะครับอย่างเงี้ย หรือตรงนี้นะครับถ้าโดนเข้าจุดมันไปแล้วนะครับนิดเดียว bushing ข้างในก็จะบี้ครับ ผมเห็นเพื่อน ในวงการนะครับที่อินโดก็ทำเครื่องขยายแต่จริงๆแล้ว พวกผมจะไม่ค่อยทำกันหรอกครับใส่เข้าไปแล้วถ้าเกิดมัน play หมายถึงว่า ถ้าไปขยายมันออกไปแล้วนะครับแล้วมันหลวมนะครับคราวนี้มันจะ play กระบอกมันจะคลอนได้ ผมอะเคยซื้อ Fox 40 มือหนึ่งมาใหม่ๆนะครับมันคลอนสมัยนั้นยังไม่มีปัญญาจะเปลี่ยน bushing เอง นะครับรำคาญมากครับจนสุดท้าย ซื้อโช้คมาเกือบ 40,000 นะครับขายทิ้งไปแบบ 10,000 กว่าบาทนะครับเซ็งมากตั้งแต่นั้นมาเรื่องกระบอกคลอนเรื่องติดเรื่อง play นี่ผมจะ concern เรื่องพวกนี้มากนะครับเดี๋ยวสักพักก็จะถอดเปลี่ยนฝั่งนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูกันส่วนตัวนี้เดี๋ยวคงต้องรื้อออกมาดูว่าทำไมมันรั่วนะครับ ตอนผมรื้อออกมาเนี่ยมีน้ำมันราดออกมาด้วยนะฮะก็ เดี๋ยวคงต้องไล่ดูก่อนว่ามันรั่วจากตรงไหนแล้วอุดรูให้เรียบร้อยแล้วค่อยยิงแก๊สตั้งลูกสูบตั้งอะไรเสร็จแล้วก็ยิงแก๊สปิดกลับนะครับประมาณนี้ขอบคุณครับ ลองมาเปิด brain พร้อมกันไหมครับสนุกสนุกไม่ ต้องซีเรียสอะไรกันนะครับ เอาแก๊สออกก่อนนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้หยิบออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นที่ยิงแก๊สด้วยนะครับในตัว จริงผมแอบเปิดออกมารอบหนึ่งแล้ว ข้างในก็จะมี rubber plug อยู่นะครับแต่ rubber plug เบอร์นี้นี่เป็นเบอร์เฉพาะนะครับไม่ได้เป็นเบอร์มาตรฐาน ต้องค่อนข้างระมัดระวังนิดหนึ่ง แข็งอีก ถ้าแข็งแบบนี้เราปิดเสียงเปิดด้านข้างดีกว่า rubber plug ก็ได้ไม่เสียหาย นี่นะครับเริ่มมีปุ๊บปุ๊บออกมาแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าแรงดันน่าจะเหลือไม่เยอะแล้วล่ะเพราะว่า น่าจะ รั่วไปหมดแล้ว นี่นะครับ เข็ม โอเค ผมจำได้ว่ามันมีรูนี่ครับรูให้แก๊สออกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ รูแก๊สโอเค ต่อไปเราก็จะเห็นลูกสูบ IFP อยู่ข้างในนะครับ ปึ๊บ นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวต้องค่อยแกะมันออกมา ตัวนี้น่าจะใช้เกลียว ไม่รู้ได้ไหม ไป ใหญ่ไปคู่ งั้นเราจะเปิดจากข้างบนแทน ทุกครั้งที่ผมทำมันก็อาจจะต้องคิดงานอย่างนี้ทุกครั้งนะครับว่ามันเป็นยังไงยกเว้นแบบรุ่นที่เราทำมาปกติทำประจำบ่อยๆนะฮะว่าโอ้เปิดอย่างนี้อย่างนี้แต่รุ่นประหลาดแบบนี้นะครับจริงมันมีอีกแบบด้วยนะครับยิงด้านข้างหรือยิงด้านบนก็มีครับมีหลายแบบ เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เห็นระบบ brain นี่นะครับ ลูกตุ้มเหล็กที่ผมบอกนะฮะ พอลงไปปุ๊บมันก็จะมีร่องระบายน้ำมัน อยู่ด้านใน เห็นไหม นั่นนะครับที่เป็นรูอยู่นะครับ นั่นนะครับเปิดออก ง่ายได้นะครับระบบการทำงานของเขา นะฮะแต่ประกอบไม่ง่าย อย่าคิดหรือ ลึกตรงนี้นี่โอ้ประกอบกับแล้ว บางทีมันจะมีรูมีล็อกของมันนะครับ มองไปจะเห็นเป็นลูกสูบ อยู่ข้างใต้นะครับตอนนี้น้ำมันมันบังอยู่เนี่ยนะครับลูกสูบเดี๋ยวผมต้องเอาออก แล้วก็ตั้งลูกสูบ ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับสำหรับ brain ผมก็เลยต้องคิดเพิ่มอีก300 บาทเฉพาะตรงทำ brain นะครับปกติราคาร้านผมจะเป็นมาตรฐานอย่าง แกน32ผมจะคิด 1,800 ใช่ไหมฮะแล้วมี brain ก็เพิ่มมาอีก300นะครับแล้วก็ถ้ามีรีโมทสายขาดก็ต้องเพิ่มค่าสายกับค่า ปอกตามที่เสียหายจริงนะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวทำกันต่อครับเดี๋ยวจะดันลูกสูบ ISP ออกมาให้ดูกัน นี่นะครับหน้าตาลูกสูบของเขา ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ ก็ยิงแก๊สเสร็จแล้วนะครับสำหรับไส้ของ brain นะครับเดี๋ยวเราจะลองมา test กันดูนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยฟังก์ชันกันนะครับก็คือไม่มี rebound นะครับไม่มี compression นะครับไอ้ลูกสูบ brain ไม่ทำงานนะครับ กดลงไปนุ่มนะครับ แล้วก็มีการเด้งขึ้นเอง นะฮะเพราะว่ามีแรงดันผมมีแก๊สอยู่ข้างในนะฮะมีลูกสูบดันอยู่ นะครับแต่ถ้าเกิดผมใส่ rebound หมดลอง test rebound กันนะครับ จริงตัวนี้ผมว่า ระบบ brain อ่อนไปนิดนึงแต่ว่าไม่รู้เขาตั้งอะไรภายในมานะครับก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามนี้ แต่ถ้าเกิดขันสุดก็ยังแข็งอยู่ดีผมปล่อยนะครับ เห็นไหมฮะถ้าเกิดผมยิงแรงดันมากกว่านี้ rebound จะคืนเร็วนะฮะมันจะทำให้รู้สึกไม่มี rebound นะฮะ เนี่ยถ้าเราดึง ด้วยมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับคืนค่อยๆคืน ถ้าผมปล่อย มันมีแรงดัน นะครับ ในขณะที่ตรงข้ามกัน ข้างล่างเป็น compression นะครับเป็นระบบ brain ถ้าผมกด ตอนนี้อย่างนี้นะครับไม่มีเสียงลมนะครับเพราะว่า เราไล่อย่างดี หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ครึ่งหนึ่ง เริ่มแข็งขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้แข็งแบบมากนะครับแต่ถ้าเกิดผมขันจนสุด นี่นะครับแข็ง แบบกดไม่ลงเลยนะครับอันนี้ต้องเขย่าระบบเบรนข้างในนะครับมันถึงจะยอมเปิดออก นะฮะก็ถ้า ผู้ใช้ลูกค้าต้องการให้มันแข็งก็ขันจนสุดนะครับนี่ผมขันสุดอีก 2-3 ปีไอ้ขันคืน 2-3 พลิกนะครับ เนี่ยมันก็จะยังแข็งอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะเปิดออกด้วยการที่ brain มันทำงานนะครับ นี่นะฮะ ก็จบด้วยประการฉะนี้นะครับ brain ลองฟังเสียงดู ระบบ brain นะครับ เอาเบรนกัน เสียงลูกสูบเบรนครับ นี่ฮะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ